มาปกตินะ
เนี่ยเว้ยเอง กฎข้อที่ห้าร้อยอ่ะ
เราจะร้อยเด็ดกับพวกที่ก่อน
กฎที่ห้าร้อยอ่ะมันเป็นการที่แบบ ควรอยู่ในแคมป์เว้ยเออ
ทำไมกฎมันเยอะจัง
อ้าวก็แคมป์ผีสิงอ่ะ อันนี้อันนี้
แกม แกมพระเจ้าเราต้องเล่นสองสองคน
อันนี้ สาม สาม
ทำไมไม่กลัวไม่รอดเหรอ
มึงต้องการเพื่อนเว้ยมันมันต้องการเพื่อน เห็นไหมน่ะไททันทีวีเมียนน่ะ
แต่ไททันทีวีแมน
ไป เอาเอาเอา เกือบจะหลับแต่กลับมาได้ เองเองเข้าอยู่ใช่ปะ
ใช่
โอเค โคมไฟ กฎข้อที่ สอง ที่ถูกฉีกไปคือมึงควรถือโคมไฟไว้ทุกที่ แม้มันจะเป็นแคมป์ที่สว่างมากก็ตามมึงก็ต้องควรถือ มึงดูแค่หน้าปกแมวก็รู้แล้วว่ามันมีเรื่องอาถรรพ์อะ
ใช่
นี่ขนาดหน้าโหลดเกมยังอาถรรพ์อะ
ที่บอกว่าที่บอกว่ากฎข้อที่สองมันโดนฉีกไปแล้วไม่ใช่หรอ
มันหาเจอหน้าสุดท้าย เองมันมีค่าสติด้วย โคตรแจ๋ว <laughs> มีค่าสติด้วยมีค่าสติด้วยกูว่ากูว่าไอ้เหี้ยนี่นี่
Attention all citizens of Robloxia, if you are hearing this message, leave the woods immediately.
เองไม่มีค่า สติด้วยว่ะ
I repeat,
<laughs> เฮีย Man from the fog
leave the woods immediately.
รับรองต้องจิตแตกตาย
Man from the fog เอง
An unknown entity of unidentifiable origin has been spotted
มี อาหารไหม
มีมี
in the woods you are currently in. It hates fire and sunlight, and most importantly, it hates being looked at and it hates being approached.
มีไหมมีอาหาร
Do not look at it and stay far away from it.
หลอดอาหารอะ
ไม่รู้
Stay near any source of natural light.
มันน่าจะต้อง ทำตามเหมือน พ่อปะ
Good luck.
ดูกล้อง
กดในการ แกมไป
อ่า ต้องทำให้ไฟไม่ดับต้อง ต้องไฟ ย่างเนื้อ อ่าชาร์จแบตเตอรี่รถแล้วก็อะไรบางอย่าง ซึ่งกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
แล้วก็กลับไปหนี
ไฟดับเหรอ อ่าจินเทเอ็งพูดเลย
เดี๋ยวช่วย
เสียงอะไร เว้ย กฎข้อที่ห้าร้อยยาย
เอาเต้นเราเข้าเต้นมัน
กฎกฎข้อที่ห้าร้อยหนึ่งห้ามออกจากเข็ม มึงเจอผีเว้ยมึงเจอผีเลย ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ขีดไฟ ลูกอม
แกอย่าทำให้ไฟแบตเตอรี่หมดย่างเนื้อด้วย
เฮ้ยไอสัตว์ หลอน หลอนต้นไม้ไอสัตว์
ย่างเนื้อด้วยนะ
นี่มันมันจะมีไม้เป็นมันชื่อสาขาเอาเอามาใส่เลย โอ้เนี่ย การเอาชีวิตรอด ตอนกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ยค่าสติรถค่าสติรถ เนี่ยพอพออยู่ใกล้แคมป์ไฟมันมันจะค่าสติร้อยแต่พอไปอยู่ไกลๆอ่ะค่าสติมันจะลดเว้ย
บอกว่าเองไม่ระแวงอ่ะ
มันมันต้องอยู่ใกล้ๆแคมป์ไฟ
ไม่ ถ้ามาอยู่ถ้าอยู่ใกล้แคมป์ไฟอย่างเดียวเราก็ตายห่า
โอ้โหตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรมันวิ่งตัดหน้ากูไป
เข้าเข้าแคมป์เลย
แค่ไม่เหี้ย เขาบอกอะไรอ่ะ ดูกล้องดิ
เขาบอกให้กู้คืนไฟ
กู้คืนไง มันมันมีแบตเตอรี่
ไปกู้สิมันมีที่หนึ่งอยู่
แบตเตอรี่มันมันต้องทำที่อะไรกับแบตเตอรี่ตัวต้องหาแบตเตอรี่มาใส่ มันต้องทำไง
เก้า มันมีอยู่ เชื่อเรา
ทำไม
มันอยู่ตรงเออ หลักต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนู้น
ไหน เสียงอะไร
นะคะ เทพเจ้า
โอ้ย
เราหามาให้ด้วย เด็กก็เต้น
เสียงตัวเฮียอะไร
หนูกลัว
กลัวเฮียอะไรกดข้อที่สองถือไฟ อันนี้ตัวเฮียอะไรวะ
กดข้อที่สองอยู่ในเต็นท์อย่างกดข้อที่หนึ่งอยู่ในเต็นท์อย่างเดียว
ห้ามออกจากแคมป์ไม่กดข้อที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยตัวเฮียอะไรอะ
ไป
เมนฟอร์มเดอะฟอก
ไปเปิดไฟ
เฮ้ยไอ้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 สัตว์
แอร์เราสามารถดูกล้องได้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
แต่ไฟมันหมด
ไฟมันหมดไฟมันหมดเลย ไฟหมด
ไปเปิดไฟ
ต้องหาไฟ นี่ เห็นที่
ไปต่อไป
มันมีโรงจ่ายไฟฟ้าอยู่เว้ย ทำมาทำมาตรงนี้นี่นี่
ไปยังลงจ่ายไป
โรงจ่ายไฟฟ้ามึงเดินมาด้วยกันนี่
ไปแล้ว ทำไม
กดกดข้อที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะมันบอกว่าห้ามไปคนเดียวอ่ะ มึงตายเลยมึงไปคนเดียวมึงตายเลย
แล้วรับเพื่อนข้าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้
แล้วเพื่อนเขา
ไอ้หานั่นมันหายไปไหนอ่ะ เฮีย
เนี่ยมันอยู่ที่แคมป์
นี่นี่นี่
ไปเนี่ย
สัญญาณของแมนฟอร์มเดอะฟอก
วางไว้ก่อนเลย
วางเนื้อสัตว์
เดี๋ยววางเนื้อวางเนื้อวางเนื้อ หนี
นี่ ไม่ไม่ไม่มาไม่มาเลย หลัง ไอ้เหี้ย มึงจะลุ้น
เราวิ่งเร็วก่อนเพื่อนเลย
มึงจะลุ้นมึงจะลุ้น พลาสติกรถ
เอาจะตีรถเพราะว่าเองอยู่ใกล้มันไงล่ะ ได้ไง แก อย่าทำให้ไฟดับ
เยี่ยมแล้ว
ทีแรกเรายังกู้ไฟไม่ได้เลยนะ
อ๋อตอนตอนมันมากินเนื้อค่าสติเราลดเว้ย อ๋อเนื้อเอาไว้ล่อมัน
ทำให้มันแบบมาช้าลง
เออแต่เนื้อไม่หายไปแล้ว มามามาทางนี้มาทางนี้ เราต้องไปหาไฟ
เราจะกลับบ้านกัน
ส่วนไอ้หานั่นช่างหัวมัน ล้มล้ม
เก็บกิ่งไม้ด้วยนะ โอ้ยอยากเออกลับแล้ว
ลมเพลมพัดลมเพลมพัด มึงมาหากูดี
นี่ลูกกอล์ฟ